สวัสดีค่ะ มาบอกต่อของดีสำหรับใครที่กำลังมองหาแป้งพัฟอยู่ก็อยากจะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ D' NA White Mineral Powder เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นมิติใหม่ของแป้งพัฟเลยนะ เพราะว่าด้วยส่วนผสมจากน้ำแร่ช่วยทำให้เนื้อแป้งเนียนละเอียดนั่นเอง ตัวนี้ปกปิดริ้วรอยนะแต่บางเบา แล้วก็ตัวนี้ไม่ทำให้รูขุมขนเราอุดตันด้วยที่สำคัญนะคะ ช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเนียนใสมากๆเลย ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือว่าอาการแพ้ใดๆแน่นอน ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ผิวหน้ามันเนาะคืออยากจะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ช่วยในการคุมมันถึง สิบแปด ชั่วโมง ปกติก็คือเป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างมันเนาะแต่ว่าใช้ตัวนี้ไปก็คือคุมมันได้ดีจริงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งตลับราคาเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองจากราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ฝากติดตามราคาโปรโมชั่น แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ คืออยากจะบอกว่าใช้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนท่านี้ก็บ๊ายบายค่ะ